คนรักไก่ค่ะ วันนี้ดูยาไก่สมัย นี่คือยา เวลาไก่ตาเป็นฟองค่ะ หยอดตาค่ะ ยาแก้อักเสบวันละ1หยด อันนี้ก็เพื่อนๆซุปเปอร์กรีนค่ะซุปเปอร์กรีน เวลาไก่ กรนค่ะ คอดังค่ะ เป็นหวัดค่ะหยอด ไก่เล็ก1หยด ไก่กลาง3หยด ไก่ใหญ่5หยด นี่ก็น้ำมันมวยค่ะ เวลาไก่แบบว่าการซ้อมค่ะ บาดเจ็บจากการซ้อมเมื่อยล้าปวด อันนี้คือยา Power Plus ค่ะทำให้ไก่บินค่ะ ทวีชัยสูตร1ค่ะ อันนี้คือยาสำหรับ คืออะไรนะคะ ไก่เกี่ยวกับว่าเขาเรียกว่าบำรุงค่ะบำรุงไก่ อันนี้คือออกซี่100สมัยซื้อมายังไม่ใช้ ออกซี่100ตัวนี้คือเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะ ละลายในน้ำก็ทิ้งเลยค่ะ วันต่อวันค่ะ คนรักไก่ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็ยาม่วง เวลาไก่ปากเป็นแผลเวอะหวะยาม่วงป้ายปากค่ะ สมัยมีทุกยาค่ะ ยาเหลืองเวลาไก่เป็นแผล แม้แต่ไก่เป็นเกลื้อนก็ซีมาโลชั่นเลยค่ะ เหมือนคนเลยค่ะอันนี้ก็ยูคาค่ะฉีดเวลาไก่บาดเจ็บจากการซ้อมค่ะ นี่ยาไก่ของสมัยคนรักไก่ค่ะ พี่ก็จะให้ข้าวไก่ สมัยไม่เสียดายเงินนะคะเพื่อนๆเวลาไก่สมัยตัวไหนเจ็บป่วยสมัยรักษาจนเข้าถึงแบบว่าอายุของเขาที่เขาจะเสียชีวิต ตอนนี้ไก่เลือดนักสู้ของสมัยก็เหลือ6ตัวค่ะ อันนี้พี่แผนอยู่ข้างนอก พี่แผน อันนี้คือขุนแผน อันนี้คือแดงค่ะ แดงเฉยๆไม่มีอะไรเลยค่ะ ตัวนี้เก่งมากชื่อเด็กนกปูดค่ะ เด็กนกปูด ตัวนี้พี่สิงโตคำรามค่ะ ตัวนี้ก็เก่งมาก ตัวนี้คือเต่าน้อยสองค่ะ โอ้ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เด็กรถเมย์ค่ะ เด็กรถเมย์เก่งมากสู้ทุกตัวไม่กลัวใครค่ะ ตัวนี้ชื่อเต่าน้อยสองค่ะ ตัวนี้คือตอนนี้สมัยมีไก่รุ่นกลาง <coughs> รุ่นกลางประมาณ9ตัวค่ะ สมัยก็ขายแค่ไก่รุ่นกลาง ปล่อยกิโลละ80 บาท90 บาท กิโลละ100แล้วแต่ที่สมัยขายล่าสุดกิโลละ80 บาทค่ะ กว่าจะได้80 บาทก็เลี้ยงจนเหนื่อยจนข้าวหมดแล้วค่ะเพื่อน ไม่ได้อะไรหรอกได้ความสุข ได้ความวุ่นวายค่ะ ไก่สมัยก็มีเป็นร้อยค่ะ ยังไม่มาหมดนะคะเพื่อนๆนี่คือ ความจริงไม่ได้ให้ข้าวสารนะคะ ไก่แบบนี้ไก่เลือดนักสู้ก็ต้องให้ข้าวเปลือกค่ะข้าวเปลือกอันนี้ให้ไก่น้อยค่ะข้าวสารความจริงต้องให้ข้าวสวย เพราะว่าเขาจะขี้ขาวค่ะเพื่อนๆค่ะ ขี้ขาวเอาไม่ได้รักษาไม่ได้ค่ะเดี๋ยว พาชมไก่ค่ะ มาให้ข้าว น้องมารอกันเต็ม ยังไม่หมดนะคะ เยอะมาก ให้ไกลๆก่อนค่ะ ไก่บ้านเขาก็ชอบบรรยากาศที่โล่งๆโปร่งๆค่ะ อากาศหนาวเป็นหวัดค่ะเพื่อน คือถ้าเรามีเงินก็ทำโรงไก่เป็นกิจลักษณะ เพราะว่าพื้นที่ที่บ้านของสมัยกว้างค่ะเพื่อน สมัยยังไม่มีตังค์ทำโรงไก่ สมัยก็ทำอยู่เงี้ยมันก็ไม่เป็นกิจลักษณะ สมัยก็ต้องกวาดขี้ตลอด ถ้ามีเงินจะทำโรงไก่ใกล้บ่อปลานู่นค่ะ แล้วก็โรงควายค่ะ อันนี้ก็มีพ่อค้าเขารับซื้อไก่ก็มารับซื้อถึงที่ค่ะเพื่อน เราโทรไปพี่เขาก็มารับซื้อถึงที่เขาชมว่าไก่สมัยสวยค่ะ ขนาดสมัยเลี้ยงปลาไปซื้อตะข่ายที่ตลาดลำปลายมาศใช่ไหมคะ ร้านถาวรเจ้าของร้านเขาบอกว่าปลาของสมัยสวย ไก่ของสมัยคนรับซื้อไก่เขาบอกว่าไก่สมัยสวยมากไก่รุ่นกลาง เพราะว่าสมัยเลี้ยงไก่สะอาดไงคะเพื่อนๆสมัยไม่ได้แบบว่าไก่สมัยนี้เป็นเกลื้อนยังไม่ได้เลยค่ะ นี่ยังมาไม่หมดเยอะอยู่ฝั่งนู้น น้องเขาไปเล่นอยู่ทุ่งนาวันนี้ก็พาชมไก่บ้านไก่ไทยของสมัยพรหมนัสแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ให้อาหารไก่ก่อนค่ะ